วันนี้ช่วงเช้านายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบให้แก่ผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคงณฐานปฏิบัติการตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กุหลวงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ประกอบด้วยตำรวจตระเวนชายแดนและทหารจากกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสี่หก และหมวดเคลื่อนที่เร็วกองกำลังนเรศวรโดยมีนายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดตากให้การต้อนรับ โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่สร้างความปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยลึกอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งจัดสร้างขึ้นตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่อำเภอแม่สอดให้มีน้ำไว้ใช้ทำเกษตรกรรมอุปโภคและบริโภคโดยมีลักษณะเป็นเขื่อนดินสูง ยี่สิบหก เมตร ยาว เจ็ดร้อยสาม เมตร ความกว้างสันเขื่อน แปด เมตร ปริมาตรความจุที่ระดับเก็บกัก ห้าจุดแปด ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถส่งน้ำช่วยเหลือด้านการอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎรในพื้นที่ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด และพื้นที่ใกล้เคียง จำนวน หกพันห้าร้อย ครัวเรือน รวมทั้งส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตร ซึ่งมีการปลูกข้าวนาปี ข้าวโพด พืชต่างๆ และเลี้ยงสัตว์ จำนวนกว่า สี่พันเจ็ดร้อย ไร่ มีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำ เพื่อประโยชน์สูงสุดในการใช้น้ำ มีคณะกรรมการและสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำ รวมจำนวน แปดร้อยสามสิบห้า คน โอกาสนี้องคมนตรีปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวน หกหมื่น ตัว ลงอ่างเก็บน้ำ เพื่อเป็นการขยายพันธุ์ปลา สร้างสมดุลทางธรรมชาติ และเป็นแหล่งโปรตีนของราษฎร